ลูกครับ นั่นแปลว่าดาวบนฟ้าส่วนใหญ่บุรีรัมย์พิทยาคมครับ ดาวบนฟ้าส่วนใหญ่ที่ลูกมอง เป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ทำไมตอบดาวฤกษ์ เยี่ยม เพราะดาวบนฟ้ามีแสง แปลว่าดาวฤกษ์คือดาวส่วนใหญ่บนฟ้าเก่งมากครับ ดาวฤกษ์นะครับ คือดาวส่วนใหญ่บนฟ้า แล้วดาวฤกษ์ทำไมลอยได้ ใกล้หรือไกล ใกล้หรือไกล ไกลมาก เราไม่เคย ขี่มอเตอร์ไซค์เราไปจนถึงดวงอาทิตย์ได้ ดังนั้นแสงดวงอาทิตย์เดินทางมาโลกมันหลายปีมาก เราจึงเรียกระยะทางจากดวงอาทิตย์ถึงดาวฤกษ์ว่าปี ปีแสง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า light year ดังนั้นลูกได้ความรู้แล้วครับ ระยะทางในอวกาศจะใช้คำว่า ปีแสงหรือ light year เขาจึงมาสร้างเป็นตัวการ์ตูน ในการ์ตูนเรื่องอะไรนะ Sex Toy Story อ่ะ Toy Story ใช่ไหม บัซไลท์เยียร์แต่งตัวเป็นชุด ใครตอบคาวบอย นั่นมันวูดดี้ นะครับ เป็นชุดนักบินอวกาศเห็นไหมลูก อ่า ลูกจ๋า ดาวฤกษ์คือดาวส่วนใหญ่บนฟ้า อ่า จดตามครูติ่งครับ แล้วทำไมดาวฤกษ์ลอยได้ เพราะมันเบา ทำไมเบา แปลว่าดาวฤกษ์มีสถานะเป็น แก๊สครับ เก่งมากน้องคิวลูก เป็นแก๊สออมแอม เป็นแก๊ส และแก๊สที่เบาที่สุดในโลก ก็คือแก๊สที่เกิดขึ้นมาครั้งแรกบนโลก ชื่อว่าแก๊ส ไฮโดรเจน เก่งมากครับจำยังไงโลกใครจำไม่ได้ เหมือนเราเจอหน้าฝรั่งครั้งแรก เราต้องทักว่า Hi ดังนั้นครับ อันดับสองต่อจากไฮโดรเจน เติมตัว E ขึ้นไปก็เป็นธาตุฮีเลียม เราเรียกกลุ่มแก๊สของไฮโดรเจนกับฮีเลียมตัวนี้ว่าเน บิวลา เก่งมากครับ สุดยอด ดังนั้น ดาวฤกษ์ เบา มีมาก ลอยได้ไกลมาก เป็นปีแสง light year เพราะเป็นกลุ่มแก๊ส ลูกจ๋า